เกมไทยชื่อดาราฮอลลีวูดเริ่มทำคูทเออไม่รู้บิสนี่สเปียร์สปี๊ะสักการณ์เด็ดหรอเออกาเด็ดเจอแฮนสันมารอก่อนเบอร์ดีหนึ่งใจคุณไม่รู้ว่าต้องรู้ ันเดฟจอนนี่ไหมจอนนี่ไหมจอนน่คือเราเราสนิทกันไงเราพูดชื่อเล่นแอเจอลิน่าเจอลี่เอ้อ่อดัมเบิลด์เดวิดแบ็คแฮม ไม่อู้ก็ไม่รู้ชื่อจริงเขาไงก็ต้องหาก็ไม่รู้ชื่อจริงเขาแหละก็เอาตอนเล่นหนังก็เขาช่างไม่รู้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 อลิซาเบธออสสันเอาเลยใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวไอรอนแมนอ่าใช่ไอรอนแมนไอรอนแมนโทนี่สตาร์โแบ็คพี โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียไ่รู้จักชือเนี่ยเอมมาวัสสันถูกกัเรื่องนึงแลอันนี้ไม่รู้ออคนนี้ไม่รู้ได้ไงวะไม่รู้ไงดาร์ารารู้จริงๆอ่ะอันนี้คือแบทพิธบาสามรอบแล้วแบเบพิดอลยแบพิแล้วนะอดีกนรู้ะใครฆ่าหมาฉันเรื่องนี้ไม่รู้ อะไรเรื่องคินอลิฟรู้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 เลยไอ้นี่มันดึงชื่อเขาไม่ออกรู้รู้นละรู้อย่าหนูไม่รู้วิลสเมยโอนิยโอนเลืองทำแฮงทำแฮงทำแฮง